สวัสดีค่ะนี่คลิปคลิปที่สี่หรือคลิปที่ห้านี่ล่ะลืม
พี่ยาย
จ้ายายมาซองเบิ่งบ้านจากน้อยก่อนเนี่ยค่ำๆจังซี่มันเหงาบ่
เหงา
สงสารบ้าน
เตี้ย
จ้านี่เสียงเสียงอันนั้นกับลูกสาวเด้อค่ะพี่พรค่ะ <laughs> ครูอ้วนเห็นพี่พรบ่ผุนพี่พรกันนะ เมื่อเช้านี้กับมาค่ะเมื่อเช้านี้ยายกับมาแล้วมาซองเบิ่งอีกก่อนเนี่ยอยากเห็นอยากเห็นว่าค่ำมืดมาน่ะมันเหงาซ้ำใดบ้านเนี่ย เนี่ยแห้งอยู่เด้อค่ะน้ำซ้ำนี่ก็แห้งอยู่อยากสู่น้ำยากอยู่แน่จักน้อยค่ะ สู่น้ำยากแน่จักน้อยสู่หลายบ่ได้ดอกเอาเอาเอา เอามึงอย่าไปน้ำน้ำเด้อไม่ใช่ร้านได้ขายังหลายอยู่มึงอย่าไปน้ำน้ำเด้อบ่มีผู้ใดเด้ ซองเบิ่งอีกก่อนมันมีหยังแล่นหนีบ่ หมู่เพิ่นบ่พากันหนีดอกมีแต่แม่ใหญ่ร้านนี่ล่ะหนีผู้เดียวเพราะว่าแม่ใหญ่ร้านบ่มีผู้อยู่นำ นี่ขนาดว่ามันแห้งแล้วก็ยังแอวอยู่เด้อค่ะ บ้านแม่ครูอ้วนนี่ยังยังเพียงแอวอยู่เด้อค่ะนี่ โอ้ ขยะร้อยเลย ร้อยเล่นตีกันแม่มึงเต็มบ้าน เห็นบ่ค่ะในบ้านแม่ครูอ้วน หกหลายคำคำคำจังซี่ล่ะค่ะมา มาย้ำคำค่ะ เว้ยพ่อข่อยห้อยเขาเขามาไว้ให้กินติเนี่ย ห้อยเขาเขามาไว้ให้กินบ่นี่ บ่เอามา โอ้ยมาเมื่อยแท้เนาะบัดนี้เนาะ ยามมื้อแลงก็น่าสงสารแต่ว่าก็บ่เหงาปานใดดอกเนี่ยยังมีโซลาร์เซลล์เป็นหมู่อยู่บ้านก็ได้ เธอเป็นหยังพร
นี่ไปเนี่ยบ้านนั่นแก้ว
อันมันไว้เอาเข้ามาไว้ให้กินซันเด้บักอันนั้นน่ะ บักน้องแต้มน่ะ
เขาไม่เห็นคนอยู่เนื้อเขาไป
บ่บอกมันอยู่ บอกมันอยู่ว่ายายสิไปกินอยู่อันมึงเอาไปไว้บ้านยายจากสองชุดเด้อ
คนแล้วเขาไปมั้ง
เออ ครับผมเอาไปข้างไว้ดอกว่าสั้น อันนี้มันมาจากไสเอกวังหันคือบ่ทันได้มี วังหันบ่ทันได้มาฮอดพี่เด้เนี่ยอันมู่เนี่ย มาฮอดแล้วบัดเนี่ย มันที่บ่ลอยหนีอีกซะบ่น้อเนาะ มาเบิ่งแล้วเด้รอบนึงแต่ว่าบ่ทันได้ลอยมาเด้ตัวเนี่ยตัวนี้ลอยมาแล้วบัดนี่ เดี๋ยวไปเสี่ยงไว้ใส่น้อเนี่ย ฝาอันนี้นี่มันเป็นมันเป็นฝาอัดกล้องหนังสือครูอ้วนแล้วเนี่ย หนังสือครูอ้วนสี่ห้ากล้องไปเบิดแล้วค่ะบ่เหลือ